มาเด้อขวัญปีที่แล้วมานี่ก็ได้สามดอกอ้อยต่อยครับพี่น้อง แต่ว่าปีนี้ก็ทรงคือกว่าเก่านะครับ กรีดกราดมาก
นั่นแหละ
โอ้ยวันนี้ก็เจอแล้วลูกโอ้โหเก่งมากค่ะ โอ้โหมันเพิ่งโผล่ลูกโอ้สวยจังเลยค่ะ มาหมาเมียดอกสวยมากเลยค่ะ โอ้โหนี่ครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมมาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานลูกอีสานพัดถิ่นอีกเช่นเคยนะครับหลังจากสองสามมื้อที่แล้วบ่าวขุนไปเก็บเห็ดเผิ่งกับแม่บ้านนะครับผมก็ได้มาสองสามดอกกะ หูแล้วว่ามันออกนะครับเมื่อนี้ก็พาแม่บ้านแล้วก็มาดามอิตาลีมาเก็บปลาสูงกว่าเก่านะครับผมเดี๋ยวไปมองว่าเมื่อนี้บ่าวขุนสิได้ถึงสามดอกบ่นะครับผมเดี๋ยวตามบ่าวขุนไปลุ้นกันเลยครับ ไปเลยครับพี่น้อง เสียงกรีดกราดเสียงกรีดกราดพี่น้อง เพิ่งคิดมาหา เห็ดเพิ่งหวานนะครับเพิ่งหอมนะพี่น้อง โอ้โหไหนไหนป้าดูซิป้าดูซิ
นี่นี่นี่
ไหนโอ้นี่ไงเอาก็เจอ
ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
อืม
อืม
อันนี้ดอกกำลังงามๆครับพี่น้องนี่ครับผม เก็บก่อนนะครับเดี๋ยวหาหาบ่ทันมืออาชีพ ไหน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 โอ้ยวันนี้ก็เจอแล้วลูกโอ้โหเก่งมากค่ะ โอ้โหมันเพิ่งโผล่ลูกโอ้สวยจังเลยค่ะ มาเหมือนนี้ดอกสวยมากเลยค่ะ
อันนั้นเจอเจอกับแม่จ๋า
อ่าอันนี้วันนี้เจอกับแม่จ๋าเลยลูกโอ้โหเก่งมากลูก อ่าโอ้โหพี่อ้อยเจอสามดอกเลยลูก โอ้โหนี่ครับผม สองดอกนะครับเดี๋ยวบ่าวขุนก็จะตัดขาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวยานมาท่านมืออาชีพเดี๋ยวบ่าวขุน ไปเก็บดอกแรกที่เพิ่งเห็นกันครับ เพราะว่าตื่นเต้น นึกว่าแต่มันยังบ่ออกนะพี่น้อง ป่านี่เป็นป่าที่บ่าวขุนเคยมาปีที่แล้วนะครับแต่ว่า ก็ได้บ่หลายนะครับ ได้สามดอกตลอดทั้งปีครับผม หายไปตั้งไหนแล้วเนาะบัดนี้ อ่า ข้างล่างข้างล่างโอ้ ลืม ลืมพี่น้อง นี่ครับผม มันเพิ่งออกครับดอกกับท่านใหญ่ไปไหนนะครับผม ดอกก็น้อยๆแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับดอกซ้ำนี้ เดี๋ยวจะให้แม่บ้านเป็นขูดขานะครับ สามดอกสวยๆนะครับ เดี๋ยวอืมเดินมาเวนิสวันนี้วันนี้ก็พาเวนิสมาด้วยนะ ป้าเห็นมันโผล่ ดันหญ้าขึ้นมาตรงนี้มันใช่หรือเปล่านะ นะพี่ เหมือนมันจะโผล่ดันหญ้าขึ้นมาตรงนี้ใช่หรือเปล่า พี่น้องมันดันหญ้าขึ้นมาครับ โอ้ดอกน้อยพี่น้อง ดอกน้อยดอกน้อย เอาไว้เก็บวันมันสองวันครับ กำลังดัน ดันดินดันใบไม้ขึ้นมานะครับผม นี่ครับเริ่มออกแล้วครับตัวปีที่แล้วมัน มันหนาวนะครับมันก็บ่ออก ตัวปีนี้ก็ถือว่า โอเคนะเพราะว่า อากาศมาร้อนแล้วฝนก็เพิ่งตกอาทิตย์แรกนะครับ โอเคครับยังต่อครับพี่น้องเดี๋ยวไปเมืองสาวๆเป็น กรีดกราดกันข้างข้างล่าง ไหนไหนใครได้ใครได้โอ้โห
สวยน่ารักสามดอกเธอ
มาดามทิพย์เหรอเจง
นี่ฉันด้วย
กรีดกราดมาก
นั่นแหละนี่เก็บเก็บ
นี่ครับพี่น้อง
เก็บ
เอาเก็บมาพี่อ้อเก็บเลย
พี่เก็บเลยนะอ่ะ
เอาอยู่ใกล้ไปนิดดอกนึงเอาเอา
ไหน
โอ้ยวันนี้ก็เจอแล้วลูก
อะไร เก่งมากเลยค่ะ
เอาไปนี่ก็เจอ
อ่าอ่ามาดามทิพย์เก็บ
เจอสวยจังเลยใส่ตะกร้า
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เดี๋ยวนะคะ
อ่าจับโชว์หน่อย
อุ้ยแฝดด้วยนะ
อุ้ยแฝดแฝด
อืม นี่มาดามทิพย์นะครับเก็บเห็ดเผึ้งหวานครับพี่น้อง
เบนิสเอาเลย
เอาเอาแม่จ๋าขูดขาหน่อยแม่จ๋าขูดขาหน่อยนะ
ให้ดอกนึงไหมเอาเลย
มีดมา
ขูดขาขูดขาให้มันสะอาดหน่อยเดี๋ยวโดนตรวจ
อ๋อนี่ยังไม่ขุดเหรอ
ยังยัง
มีดมีด
อันนี้มีอะไรเธอดอกสวยพี่เด้
อ่า แล้วมันก็มาดาม
อือหือ
อ้อยโอ้ได้สวยมากมาดาม
พี่อ้อยได้สวย
นี่ดอกแรกโอ้ยบ่แม่นดอกแรก
นี่ครับผม
ดอกแรกฉันดอกนี่
มืออาชีพมาจากเมียวตีนะพี่น้องโอ้โหดอกใหญ่ครับนี่นะครับผม นึกว่าจะมันติโบมีนะพี่น้อง ขึ้นมากับพากัน เศร้ามองครับ
บ่มีอีหยัง
มาเจอแล้วพากันกรีดการเลย
เก็บเอาเลย
อันน้อยๆก็ไม่ต้องเอาได้ยิงมันน้อยโพด
โอ้ย นี่
เขาที่จับ
โอ้ย
สามเส้นขึ้นเอาได้
มันถือว่าถึงจุดตัวนี้
อืม บ่
เสียดายด้วยวะ เสียด้วยวะ
เสียดายจะไม่ได้มาเก็บอีก
เออ
นางจุ่มว่ามันอย่างนะครับขูดขานะครับ
ขูดขา
เนาะขูดขูดช่วยช่วย
ขูดขา
ตายายกูเห็นนี่แกจะบอกว่า
ขูดช่วยขูด
กำลังขูดขาเห็ดผึ้งหวานนะครับเห็ดผึ้งหอมพี่น้อง อยู่ทางอิตาลีนี่ก็จะเป็นเห็ดเผิ่งที่หอมที่สุดนะครับแถวยุโรปนะครับผม
เก่งมากเลยเวนิสอ่ะ เจอสองดอก
อู้นี่ไงหนึ่งดอกไงหนึ่งดอก โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อยู่ อุปูอิปิ
เอาเวนิสเวนิสเก็บลูกเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันให้น้องเวนิสเก็บ
ไม่ไม่วิลลี่กลัว
เอาไม่กลัวไม่มีทากลูกไม่มีไม่มีทากเลยเอาจับจับให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเลย
ไม่กลัวลูกไม่กลัวไม่กลัวไม่มี
เอาจับเลย come เยอะ come l'anno scorso จับข้างล่างลูก
เก่งมากเลย
ข้างล่างนะคะอย่าจับอย่าจับดอกนะครับเดี๋ยวหัวมันจะหลุด
วันวันจันทร์วันอังคารนี่ทึบเลยนะเนี่ยเอื่นกูแล้วมึงตายคน
โอ้นี่ครับพี่น้อง
ไปทำงานซะ
โดนคู่แล้วโดนคู่แล้วพี่น้อง เบอร์นี่ตายเพิ่นมาข้อขาดมา
เขาจะไปถอด
จ่ออย่างมันเบิ่งคน
เออ จะไปเจาะยางรถ
เอาที่ไปจอยางรถแล้ว นี่ครับบรรยากาศความสนุกสนานนะครับที่ เขาได้เก็บเห็ดกันนะครับบางครั้งบ่มีเห็ดเขาก็หงอยเหงานะครับกลับบ้าน
บ่หอยเงาค่ะมีส้มตำ
โอ้ยสมตา
บ่มีหอยเงารุ่นนี้
บ่หงอยเหงาไปมา ถ้ามีเห็ดเนี่ยเขาคึกคืนนะครับผม สนุกสนานเฝ้าหานะเพราะว่าคนอิตาลีเขาก็ยังไม่รู้ว่าเห็ดมันออกนะครับ
เล็กๆนี่ ก็ยังขำไป
บ่แล้วเขาก็บ่ได้เมืองน้ำน้อย หัวมันก็ตีคล้ายๆใบไม้นะพี่น้องก็ตี
คล้ายๆใบไม้ตอนนี้
หายากนะจักหน่อย
อ่า
นี่ครับผม
กะบ่บ่บ่ตรงปานใด
น้อยๆสักนิดก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าอิตาลีนี่เขา
เธอนี่ดอกนึง
โอ้มันเล็กเกินอืม
มันเล็กเกินมันเหยียบไปดิ
อืม เอาเลย
โอ้ยเธอนั่นแหละเหยียบไปนี่หัวมันบินเหรอ
เพราะว่าเห็ด อืม ย่านอยู่ เพราะว่าเห็ดดอกใหญ่ๆก็ติยากนะเพราะว่าคนอิตาลีเขาหากันหลายนะครับ
นี่ไงอีบุตี้นี่เลย
เอามาลูกเอาหมูติ้งมา
เก็บเด้อเก็บเลย
ผู้ใดเห็นดอกใหญ่แสดงว่า โชคดีมากๆนะครับ เพราะคนอิตาลีเขากติหาคือคนไทยนะครับบ่คือประเทศอื่นนะครับพี่น้อง บ่าวขุนเจอแล้วครับพี่น้อง มาดามอ้อยเพิ่นบ่เห็นนะครับเมื่อกี้เพิ่นก็มาเก็บใกล้ๆตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นความโชคดีนะครับผม เห็ดใครก็เห็ดใครนะครับ ครับพี่น้องโอ้ย เด็กทากินครับ ก็ถือว่าบ่น่าเกลียดนะครับผม เดี๋ยวบ่าวขุนก็สีขูดขานะครับ การขูดขาหรือว่าการตัดขาอย่างนี้เขาก็ติบ่ตัดออกหมดนะพี่น้อง เขาก็เสียแต่ดินนะครับออก เพราะว่าเห็ดอยู่อิตาลีเนี่ยมัน มีราคานะครับแล้วก็มันสิหอมกว่าประเทศอื่นนะพี่น้อง นี่ครับอันนี้โอ้ทาก มันอยากทากกิน ก็จะขูดขาออกประมาณนี้นะครับเอาดินที่มันเปื้อน ขาเห็ดออกนะครับ เขาก็จะบอขูดออกหลายนะครับพี่น้อง ประเทศอื่นมันก็จะตัดจวดจวดนะครับ ตัวอิตาลีก็จะขูดแค่ ดินตรงนี้นะครับออก นี่ครับประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับตามไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ตรงนี้เป็นตรงที่บ่าวขุนเคยได้นะครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าเขา เคยได้ปีใด มันก็ต้องออกทุกปีนะครับพี่น้องอาจจะประมาณ สองสามปีแล้วก็จะเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเขาเคยเจอบ่ไหนเขาก็มาหาที่เดิมๆนะครับ รับรอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เจอแน่นอนนะพี่น้อง นี่ก็เป็นวิธีหาเห็ดเผิ่งแบบมืออาชีพนะครับ โอ้นี่พี่น้องผมบอกแล้วว่า มันติดเจอมันติดพอนะครับ นี่ก็เป็นตรงที่ บ่าวขุน ได้ทุกปีนะครับพี่น้องมันกำลังโผล่นะครับ สวยงามขนาด นี่นะครับโอ้นึกว่าแต่ที่บ่พอปีนี้พี่น้องเลย ย่านหลายเพราะว่ามันแห้งมันแรงคักอยู่ หมู่บ้านบ่าวขุนครับแต่ว่าบ่รู้ว่าข้างบนเขาฝนมันตกนะครับ มันชื้น นี่ครับพี่น้องโอ้งามคักงามแน่หัวแดงไปเล่นเลย เดี๋ยวบ่าวขุนก็จะขูดขาพี่น้องมานะว่าอยู่นี่เขาขูดขากันแบบใดนะครับ มาเด้อขวัญปีที่แล้วมานี่ก็ได้สามดอกอ้อยต่อยครับพี่น้อง แต่ว่าปีนี้ก็ทรงคือกว่าเก่านะครับ นี่ครับผม ฟังเสียงงัดขานะพี่น้อง ขวกนะครับโอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ การขูดขากะที่บ่าวขุนขูดในมังดอกแรกนะครับผมเขาก็จะเอาแค่ตรงดินนี่ออกนะครับ นี่ครับแค่นี้เองครับผม นี่ครับผมเป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหดอกงามคักงามแน่พี่น้อง ตะกร้าน้อยเบ้าคุณ <laughs> เต็มมาเนาะมานี่ โอเคครับผมเดี๋ยวย่างไปรุ่นกันต่อครับ ก็จะปิดไว้จักหน่อยย่านคนมาเห็นนะครับผม เจออยู่แล้วครับพี่น้องดอกนึง โอ้พอที่ดีนะครับผม แต่ถือว่า มันก็บ่ทันใหญ่ปานใดนะคิดว่ามันก็เพิ่งออกช่วง อาทิตย์นี้นะครับผมนี่ครับ โอ้นี่ครับพี่น้อง ดอกนึงดอกน้อยๆครับ แต่ก็สามารถเอาได้นะครับผมก็ถือว่าสามเส้นขึ้นนี่ก็เอาได้นะครับ นี่ครับโอ้โห หัวแดง หัวแดงสวย หัวแดงน้ำตาลนะครับ นี่ครับถ้าเห็ดเผิ่งมันโดนแดดก็จะเป็น สีน้ำตาลแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเอาได้นะครับผม นี่ครับ กระมูนี่ก็สองดอกเดี๋ยวว่าคุณก็จะหา มังเองนะครับว่ามันอาจจะมี หมู่หลงเหลือนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะขูดขาก่อนนะครับผม คุณครับผมนั่งโกโจอยู่ผมครับมาดาม บ้านนาอิตาลีนะครับ กับมาดามทิพย์กับแม่บ้านครับผม เดี๋ยวไปมองว่าเพิ่นเอาอย่างมากินแน่ๆครับมันนี่ เมื่อกี้ตำรวจผ่านนะเกือบลงมา
ลงมาลงมาก็ไม่เป็นไรหรอก
ได้บ่เธอ ดอกมังใหญ่เตี๋ย
ลงมาก็ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรขี้เกียจขี้เกียจมีปัญหา
มันหลายคน
โอ้นี่ครับพี่น้องมองดูแม่บ้าน
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่มาตำส้มตำ
มาดามครับ
รัด เบนิสอยู่ไหน
เอาเอาหน้ามาลูกนะ
อาหารของเรามันก็จะมีส้มตำนะครับหมกหน่อไม้พี่น้อง ซุปบะเขือมีหอดสมผักเสียน มะม่วงนะครับวันนี้มะม่วงส้มเจี๊ยดเลยนะครับจาก
ยอดขอกระดาน
มาดามคุณนะครับมีหอดแตงโมครับพี่น้อง มาครับพี่น้องกินข้าวกันครับ
ยอดยอดยาว
วันนี้อร่อยไหมลูก
ไอ้นั่น
ว้ายแมงวัน
ไม่ไม่
ไปไกลๆเลย
อร่อยไหมคะ
จับกินดิ
อร่อยค่ะ